เข้าไปขี่กันเนาะขี่ข้างนอกเนาะมานี่มานี่มานี่ จะเบียดเสาและอันตรายอีกอย่างนะครับในคอกก็คือเข่านะครับจะเบียดยูดเข่านะครับจะเบียดเหล็กนี่นะถ้าโดนม้าแกล้งนะครับ
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสดๆนะจ๊ะ นี่นะครับวิธีการเข้าคอกม้าที่ถูกต้องนะครับ เหมือนกับการเข้าสังเวียนมวย <laughs> มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่เรื่องที่ต้องมาสอนกันไหม ก็เหมือนที่ได้ชมคลิปไปนะครับ วันนั้นเนี่ยขึ้นหลังมัจฉาใช่ไหมแล้วก็มัจฉาเนี่ยนะครับเวลาลูกน้องผมขึ้นเนี่ย มัจฉาจะเดินตามผมนะครับเวลาผมจูงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เวลาผมขึ้นหลังปุ๊บมัจฉาจะไม่แสดงปฏิกิริยานะครับไม่มีอาการที่จะเดินนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งมัจฉาเกรงนะครับเกรงในความที่ผมขึ้นหลังแล้วมัจฉารู้ว่าผมคุมม้าได้คุมมัจฉาได้มัจฉาก็จะกลัวนะครับ มันไม่ใช่ว่าแบบมัจฉามันไม่เป็นอะไรนะครับมัจฉาโคตรฉลาดนะครับผมบอกตรงๆ คือ เวลาใช้วิ่งตีวงมัจฉาก็จะวิ่งเข้ามาจุ๊บนะครับเพราะว่าถ้าเขาอยากจะหยุดนะครับเหมือนคลิปที่ผมลงไปเนี่ยมันจะมีหลายๆคลิปนะครับ ก็ไปเลือกดูนะครับว่าม้าแต่ละตัวนิสัยแบบไหนนะครับแต่ละตัวเนี่ยนิสัยไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะขึ้นหลังมัจฉาในคอกเนี้ยนะครับโดยที่ไม่ใส่ขุมอะไรเลยนะครับมัจฉาจะยอมผมไหมแล้วมัจฉาเนี่ยจะทำอาการยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวดูกัน ดูดี มานี่ หยุดก่อนหยุด อันเนี้ย เนี่ยคืออาการของม้าที่ขึ้นหลังแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งช่วงไปนะครับมัจฉาเนี่ยผมไม่ได้ฝึกแบบจริงจังนะครับเพราะอะไรถึงไม่จริงจังนะครับ เพราะว่า มัจฉาเนี่ยอายุยังน้อยอยู่นะครับแค่3 ขวบกว่าๆผมยังต้องการให้มัจฉาสูงกว่านี้เนื่องจากว่าตอนนี้สูงเท่าแม่แล้วนะครับ160กว่าแม่เนี่ย162นะมัจฉาก็ใกล้ๆกันแล้ววัดจากตะโหนกนะแต่ช่วงหลังของมัจฉาเนี่ย มันยังสามารถที่จะขึ้นได้อีกเพราะตอนนี้หลังของเทเลเบตเนี่ยมันจะตั้งตรงแบบนี้นะครับมันจะตรงแต่ฟิเชียนเนี่ยมันจะโค้งนะครับฟิเชียนจะโค้งแอนนะครับเพราะฉะนั้นหลังถ้าหลังมัจฉาเท่ากับแม่เมื่อไหร่แปลว่าความสูงมัจฉาเนี่ยสูงกว่าแม่แน่นอนซึ่งพ่อที่ซึ่งเป็น ฟิเชียนเนี่ยนะครับ จะสูงกว่าแม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องการให้ม้าตัวนี้สูงกว่านี้นะครับผมถึงไม่ฝึกอะไรมากนะครับแล้วก็มี FC เนี่ย ถามเข้ามาว่าเป็นไงมัจฉาขี่ได้หรือยังนะครับก็ผมก็ฝึกให้เขารู้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่บี้ให้ขึ้นขี่นะครับ เพราะว่าม้าใหญ่พวกนี้กว่าจะขี่ได้ประมาณ3 ขวบ4 ขวบนะครับกว่าจะใหญ่สุดเนี่ยใหญ่สุดของเขาเนี่ยประมาณ 4-5 ขวบก็มี เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจะไม่บี้นะครับไม่บี้ขี่หรืออะไรรอ4 ขวบก่อนทีเนี้ยจัดหนักแน่นะครับแต่ตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่แบบว่า ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับให้เขาเรียนให้เขาจำให้เขารู้นะครับว่าการทำแบบนี้มันถูกหรือผิดการขึ้นหลังใส่เหล็กปากโอเคนะมันอยู่ใน control นะไม่ดื้อนะครับ ก็เหมือนที่ทำคลิปลงไปนะครับ อันนี้ผมไม่ว่าใครนะ เพราะว่า บางคนไม่รู้ว่าผมปั้นม้ายังไง ฝึกม้ายังไงนะครับ ยังไม่รู้แต่ที่แน่เดี๋ยวจะขี่แม่ม้าให้ดูว่า ถ้าผม ทำไม่ได้อะผมจะฝึกไอ้ขวัญได้ไหม TB นะครับเทเลเบตเนี่ยให้วิ่งมันเป็นเลข8ได้นะครับ เหมือนม้าอ้อมถัง เดี๋ยวค่อยดูนะครับ มาพ่อจ๋า อยู่เฉย เห็นไหม มันไม่ยอมมันจะเล่นนะครับนิสัยของมัจฉาเนี่ยคือขี้เล่น นะครับ ยิ่งไม่มีขุมไม่มีเหล็กปากเนี่ยมัจฉาจะแบบนี้แหละ หยุดหยุดก่อน อยู่เฉยๆ แน่ นี่นะครับอาการแบบนี้คือ ถ้าเป็นม้าคนอื่นเนี่ยผมกล้าไหมผมไม่กล้านะครับอาการที่บิดตัวเมื่อกี้มันพร้อมที่จะดีดลูกหลังได้เลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยดีดจริงๆนะอาการแบบนี้นะหมุนแบบนี้แล้วก็ทำหูรี่นะครับเดินเนี่ยมันดีดเลยนะถ้าเป็นม้าคนอื่นนะครับเนี่ยมันจะ ฟ้องได้ว่าการที่เรามีม้าของเราเองแล้วเราฝึกเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายจริงๆแต่ถ้าเป็นม้าคนอื่นแบบนี้โดนดีดไปแล้วนะครับ การที่ม้าหมุนเมื่อกี้นะม้าไม่ยอมนะแต่มัจฉาเนี่ย ด้วยการฝึกที่อย่างหลายๆคนว่านะครับ ผมก็ฝึกเองต้องไม้ด้วยปาล์มด้วยตีด้วยนะครับมือก็มือทันมือก็มือนะครับ ก็ทำให้มัจฉาเป็นอย่างเงี้ยก็คือไม่ก้าวร้าวไม่ดีดคนไม่กัดคนนะครับ แต่ชอบอ้าปากแย่เล่นอะไรเงี้ยมี ดีขึ้นหลังหน่อยไม่เอาอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีดีขึ้นหลัง นะ นะโอเคนะ กองย่ายเนาะข้างหน้านี่จี้เนาะตุปีไหม อ่ะอยู่ดี อยู่ดีก่อนดีขึ้นหลัง ไม่เอาดีๆเร็วๆ นี่คือความมึนของมัจฉานะไม่ใช่ว่ามัจฉาขี่ไม่ได้นะขี่ได้แล้ว นะครับแต่ทิ้งช่วงแล้วมันก็จะกวนอย่างเงี้ยจะเล่น อยู่ดีๆ <laughs> มาดีๆเร็วๆมาดีขี่กันเร็ว มา อยู่เฉยๆเลย ไม่ได้เล่นด้วยไม่ได้ให้โชว์ออฟจะขึ้นหลัง มา อย่าถอยสิ นี่นะครับอาการแบบนี้ถ้าเราจะขึ้นน่ะถ้าจับแล้วยังไม่นิ่งพอยังมีอาการถอยนะครับอย่าพึ่ง อันนี้ผมพูดถึงม้าในคอกของเราเองนะก็คือเป็นม้าในคอกม้าในบ้านที่เราฝึกมาแล้วนะครับดีแล้วนะครับรู้นิสัยกันแต่ถ้าไม่รู้นิสัยนะครับ หรือเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วมาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับมันเตะตายเลยนะเพราะว่าหนึ่งสัตว์พวกนี้จะห่วงคอกห่วงพื้นที่นะครับห่วงบริเวณ อันเนี้ยผมจะไม่ใส่ขุมนะครับไม่ใส่ขุมแล้วดูว่ามันจะยอมตอนไหน ด้วยความที่ว่ามันขี้เล่นด้วยนะมัจฉาเนี่ย ตีตูนะ หยุดก่อนจะขึ้นหลัง เร็วๆดีจะไปทำงานเนี่ย จุ๊บก่อนจุ๊บดีๆก่อนจุ๊บจุ๊บ จุ๊บข้างนี้ด้วยจุ๊บข้างนี้ด้วย จุ๊บปากด้วย อยู่เฉยๆสิ นี่ขึ้นหลังหน่อยนะ นะ อย่าเล่นได้ไหมล่ะจะขึ้นหลังหน่อย ใจจริงก็ไม่อยากขึ้นหรอกมีแต่เหงื่อเหม็น ฮะจุ๊บหน่อยจุ๊บดีๆ จุ๊บดีๆก่อน เร็วๆ ไม่เล่นจะขึ้นหลัง อันนี้คือ3 ขวบกว่านะครับนิสัยมัจฉาจะขี้เล่นแล้วก็ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้แหละชอบกวน อยู่ดีๆอยู่ดีๆก่อนอยู่ดีๆจะขึ้นหลัง มา อยู่ดีๆเลย เร็ว อยู่ดีๆนี่ขึ้นหลัง ลักษณะแบบนี้นะครับที่ปฏิบัติแบบนี้สะบัดตูดแบบนี้ถ้าไม่ใช่ม้าเรานะครับมันดีดแน่นอน เห็นไหม มันจะถอยหนีนะครับเนี่ยมันจะถอยหนีถามว่าทำไม ไม่ใส่ขุมซะล่ะขึ้นขี่นะครับ ทำไมนะครับ ไม่ทำให้มันง่ายดูแล้วบางทีบางคนก็รำคาญนะดูอาการแบบนี้ซึ่งถามว่า มันน่ารำคาญไหมมันก็น่ารำคาญเนาะทำไมไม่ขึ้นขี่สักทีทำไมต้องทำให้คลิปมันยืดมันยาว สิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่ใช้ขุม ผมกำลังจะทำให้ทุกท่านเห็นว่าการที่ทำให้ม้ามันยอมเนี่ยมันไม่ได้ทำกันในวันเดียวนะครับเราอาจจะใส่เหล็กปากได้มัจฉารู้เหล็กปากแล้วรู้ขุมแล้วนะครับแต่ถามว่าจะให้ม้ามันยอมในวันเดียวมันยอมไม่ได้แล้วสิ่งที่ผมกำลังฝึกอยู่เนี่ยแล้วนำเสนออยู่เนี่ยก็คือให้เขายอมโดยที่เขาไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องมีเหล็กปากไม่ต้องมีอะไรแต่ให้เขาอ่ะค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเพราะว่าเขายังเล็กอยู่ นะผมไม่ได้ที่จะฝืนขึ้นหลังม้าทันทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่มาคอมเมนต์เนี่ยนะครับ ดูซะนะครับแล้วก็เข้าใจซะว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันทำเพื่ออะไรและเพราะอะไรนะครับจุดประสงค์เจตนาคืออะไรนะครับ นี่นะครับ มาดูกันว่าจริงไหมนะครับเมื่อกี้ เราลองขึ้นแล้วมัจฉาไม่ขึ้น เฮ้ยแบบพี่โรเปียอะไรดีมา
သူရုံးနေ
မောင်လေးကရေချိုးရလေ
ชิ
ရေချိုးရသူဆွဲရော
มาดู
ချိုးရသူဘာလန့်လဲသူဆွဲနော်ပြ
อันนี้มา เอาจริงๆแล้วเนี่ยคล้องเชือกนะครับมัจฉาก็ไม่ได้ดื้ออะไรเลยนะครับยอมไม่คล้องง่ายๆนี่แหละ แต่เวลาจะอะไรเงี้ยมันจะแบบติดนิสัยขี้เล่นนะครับเยอะ นี่นะครับ อยู่ อยู่เฉยๆ อยู่ก่อน หยุด ง่ายยีเปมากว่าดี ต้องเลอะกันหน่อยละคลิปเนี้ย ถอดเสื้อกันนะครับ เหม็นแน่ๆ ถอดรองเท้าด้วย อยู่เฉย อ่ะทีนี้ หยุด เก่งมาก เก่งเก่งเก่ง หยุดหยุด หยุด เห็นไหมครับมัจฉาจะรู้คำว่าหยุดนะครับเวลาสั่ง
အ ငယ်
เก่งมากเก่งมากหยุด หยุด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 ก่อนหยุดหยุดเร็วหยุดก่อน หยุด นี่นะครับเวลาพูดว่าหยุดลากเสียงยาวๆมัจฉาจะหยุดเก่งจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บเร็ว หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนเร็ว เก่งมาก นี่นะครับคือการที่เราฝึกม้านะครับ ถามว่าอย่างเงี้ยใช้เวลานานไหมนะครับจะเอาให้ดีเลยเนี่ยใช้เวลานานแล้วก็จะต้องปราบให้ได้ทั้งข้างนอกและข้างใน หยุดหยุดก่อนเร็วหยุดนี่นะครับ ลากเสียงยาวๆนะครับเวลาหยุดนะครับมัจฉาจำเห็นไหม เก่งมากลูกเก่ง ฮะ เก่งมากเก่งมาก นี่นะครับทำไมถึงนะครับไม่รีบเร่งกับมัจฉานะครับเพราะว่ามัจฉาเขาเรียนรู้ตลอดนะครับแล้วก็มัจฉาไม่ได้เป็นม้าเร็วไม่ได้เป็นม้าดื้อนะ แต่มันเป็นม้าซน ไปนู่นก่อนไปนู่น เดินไปเดินดีๆเดิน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 หยุด เก่งมาก เสื้อดีเองไม่ได้กินเหรอฮะ ได้กินไหมได้กินเสื้อดีไหม ได้กินเปล่าฮะ ได้กินเสื้อไหมฮะ ได้กินไหมฮะ จุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บหน่อยดีจุ๊บหน่อย เร็วจุ๊บหน่อยจุ๊บก่อนเร็วเร็วจุ๊บหน่อย เร็วจุ๊บหน่อย เก่งมากเก่งมากลูกสาวพี่เก่งมาก เก่งหยุดเก่งมาก เก่งมาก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  เก่งมาก หยุด เห็นไหมครับมัจฉาหยุดนะครับโดยที่มือไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ดึงนะครับไม่ได้ใส่ขุมนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งที่ปฏิกิริยาที่แรกเนี่ยดื้อๆใช่ไหม ยา นี่คือเรื่องจริงนะครับเวลาฝึกม้านะครับค่อยๆฝึกเอาไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเขาจำ โดยธรรมชาติแล้วถ้าเขาจำเนี่ยนะครับเราจะขึ้นหลังเขาที่ไหนก็ได้ขึ้นหลังตอนไหนก็ได้นะครับไม่มีอุปกรณ์ใดๆก็ขึ้นได้นะครับแล้วเขาจะฟังคำสั่งเสียงเราที่เราสอนเขาไว้นะครับ แต่เมื่อกี้ทีแรกที่เราดูกันอ่ะมัจฉาไม่ยอมไม่ขึ้นนะครับเพราะอะไรแล้วทำไมผมไม่รีบนะครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมัจฉายังอยากเล่นกับผมอยู่เพราะว่าผมไม่เจอกันหน้ากันเนี่ยประมาณ 4-5 วันได้นะครับเพราะว่าผมไปทะเลมาทีเนี้ยมัจฉาจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือชอบเล่นกับผม อยากเล่นอยากหยอกเหมือนที่ยกหน้าเมื่อกี้ไม่ได้ขู่ไม่ได้กัดนะครับแต่คือการหยอกกันเล่นกันซึ่งเป็นนิสัยธรรมชาติของมัจฉาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เราจะรู้ว่าสัตว์ของเรานิสัยยังไงนะครับสิ่งแรกเลยปฏิสัมพันธ์คือจะต้องรู้ก่อนว่านิสัยม้าของเรานิสัยเป็นยังไงนะครับถ้าเราจะไปซื้อจากเขามานะครับเราก็จะต้องสืบก่อนว่าม้าตัวนี้ลักษณะเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงลองเข้าไปดูนะครับ ดูแล้วเราค่อยเอามาประยุกต์ใช้นะครับแต่ถ้าเขาเคยฝึกมาแล้วก็รอดตัวไปนะครับแต่ถ้ามันเป็นม้าเด็กนะครับไม่เคยขี่ไม่เคยฝึกเนี่ย มันก็จะประมาณเนี้ยนะครับมันก็จะแบบขี้เล่นนะครับ หยุด เก่งมากลูกสาว นี่นะครับทำไมถึงทำคอกกว้างๆนะครับก็เพราะว่า เวลาฝนตกเวลาออกไม่ได้เนี่ยเราฝึกในนี้ได้ นี่นะครับคือความจริงที่เอาลงไว้ในช่องทั้งหมดนะครับแล้วก็ มันเป็นเรื่องราวนะครับที่ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทั้งหมดนะครับมันคือการวิเคราะห์ทั้งหมดแล้วนะครับในการที่จะสร้างคอกม้าในการจัดสรรพื้นที่นะครับ ในการสอนกัน ไปซ้ายนี่ไปซ้ายนี่ ไปซ้ายนี่ รู้ซ้ายด้วยนะรู้ซ้ายด้วย ไอทำไม I love you เหรอฮะ หยุดหยุดก่อนหยุดหยุดก่อนหยุด เห็นไหมครับชี้ซ้ายมัจฉาไปซ้ายนะ มัจฉามันฉลาดนะครับแต่มันขี้เล่น หยุดเก่งมาก ไปอันนี้ อันนี้ พอหยุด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 เก่งมาก นี่นะครับคือการที่ เราใช้ร่างกายนะครับ body language ภาษากายนะครับ สอนเขาแล้วก็ใช้เสียงเรานะครับสอนเขา พอยังพอยัง ตอนเย็นๆเข้าไปขี่กันเนาะขี่ข้างนอกเนาะมานี่มานี่มานี่ จะเบียดเสาและอันตรายอีกอย่างนะครับในข้อก็คือเข่านะครับจะเบียดยูดเข่านะครับจะเบียดเหล็กนี่นะถ้าโดนม้าแกล้งนะครับมันจะมีนะเวลาที่เราขึ้นม้าปุ๊บนะครับม้าเนี่ยมันจะเอาตัวหลบห่างจากคอกได้นะครับ ทั้งสองฝั่งสี่ทิศเนี่ยนะครับจะได้หมดแต่ถ้ามันจะแกล้งเรานะครับมันจะเข้าไปใกล้แล้วเอาเข่าเนี่ยนะครับเข้าไปเบียด จริงไหมนะครับถามชาวม้าหน่อยว่าจริงไหมนะครับนี่คือเรื่องจริงดูนะ นี่มัจฉามันจะเว้นไว้ให้นะครับนี่นะมานี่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  มานี่ อย่า อันนี้มัจฉาเว้นไว้ให้นะครับหยุด เก่งมาก อันนี้คือม้าไม่แกล้งเราคือม้าเว้นไว้ให้แต่ถ้าม้าแกล้งเราไม่ใช่ม้าของเราเนี่ยมันจะเบียดเอาเข่าไปชนนะครับ หยุดเก่งมาก จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บตาด้วยจุ๊บตาด้วย นี่นะครับ นี่นะครับถามว่าทั้งหมดคืออะไรนะครับ คือความรักความใกล้ชิดนะครับแล้วก็ความผูกพันกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครนะครับที่ซื้อม้าจากที่อื่นมานะครับแล้วก็จะมาเล่นแบบนี้นะครับ บอกไว้เลยนะอันตรายนะครับ เข่ากระเจิงแน่นะครับสิ่งแรกนะครับ เพราะว่าม้าเนี่ยมันจะมีม้าที่เราไม่ได้ฝึก หรือว่าม้าที่แบบนิสัยไม่ดีเกเรนะครับ หรือนะครับแม้แต่มัจฉาเอง นะครับ ถ้าไม่ได้ฝึกเนี่ยซึ่งมัจฉามันเป็นม้าฉลาดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพ่อเป็น แกเบลเนี่ยนะครับเป็น Friesian เนี่ย ค่อนข้างที่จะ sense ดีมากนะครับ สมองดี ถ้าเขาคิดจะแกล้งนะครับเขาก็ทำได้ แต่เนี่ยคือด้วยความที่ว่าหนึ่งคือพ่อเขานะครับ เลี้ยงกันมา มันก็ไม่ทำอันตรายอะไรๆนะครับ มากมายนะครับ ก็ดูนะครับให้ยืนอยู่ข้างหลังได้ ถามว่าไม่กลัวม้ากัดเหรอนะครับ กัดไหม กัดไหม กัดดีไหม ไม่กัด <laughs> ไปแล้วนะครับ ไปเดินมา เดินนู่น ทำหน้าเหมือน <laughs> ทำหน้ากวนตีนมากเลย เดินเดินเนี่ย ไป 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 เออดีเก่งไป เก่ง เก่ง นี่ เดินไป